กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้นะคะเรามาพบกันที่ช่องยับแน่สล็อตอีกแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋า วันนี้นะครับเราก็ขออนุญาตจัดงบกันที่200บาทไล่เบ็ดกันที่5บาทนะคะทุกคนนะ เราไม่พูด ทำเพลงนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะคะทุกคนจ๋า สาวถ้ำสาวใจวันนี้เขาจะไปจะ แจกเราเท่าไหร่นะครับเนาะ ก็ใครที่ผ่านมาแล้วนะคะทุกคนครับก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกับช่องเรา ด้วยนะครับส่วนคำเตือนคลิปนี้นะครับน้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า18ปีช่องเราไม่แนะนำให้ทำตามอย่างแน่นอนเด้อ ลั่นมา แตกสวยเลย ถูก คูณ7ฟรีเกมฟรีเกมจะลงมาไหมโอ้ยเสียดาย เกือบลงละลงปะ จัดไปที่102บาทนะครับ เอาไม่ลงไม่เป็นไรนะจ๊ะ มา อีกตัวหนึ่งลั่นมาเลย อีกตัวหนึ่งลั่นมาเลย อย่างนะ ดี กับสวยแล้วนะ โอเคมา ไหลไปเรื่อยๆกันก่อนนะ ทุกคนเป็นไงกันบ้างเมื่อวานน่ะจัด มาจองเวไปใช่ไหม มาจองเวก็เข้าดีเหมือนกันนะเมื่อวานน่ะ วันนี้เราก็มาสาวทำจะเกลือหรือจะอะไรก็ทุนอันนี้พอดี ไปเรื่อยๆกันก่อนนะอย่าเกลืออย่าแกงกันเด้อ คูณ2โอ้โหไม่เข้าเลย ยังไงอ่ะ 10มาแล้ว เรื่อยๆกันนะคะทุกคนนะคะกันทุกคน อ้าว ขอปรับเทอร์โบโอนะเขียวมาแล้วมาแล้วเพิ่งมา เอา ยังไม่จัดมาเลย เทอร์โบเลยดิ สวยแล้ว ยังไงอ่ะ ตี นาเจลงมาดิ10เข้ามา YJ จัดไปที่15 บาทเอาลงมาคูณ4แล้วนะ ยังเลย เคเข้ามา หน้าเขียวหน้าเขียวขอหน้าเขียวด้านล่างโอ้โหที่90จัดไปก้อนโต แตกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนครับโอเค ยังไงอะยังไงยังไง เทมา อะไรยังไม่ไหลนะครับทุกคนจ๋า สวย11 บาทคูณ2เข้ามาดิโอ้โหวายขึ้นข้างบน2ตัวไม่เข้าเลยนะ ไม่เป็นไรเอาใหม่ เรื่อยๆนะครับทุกคนครับ ฟรีเกม ฟรีเกม รู้เรื่องเลยเป็นที่เรียบร้อยขออนุญาตจัดฟรีเกมนะครับทุกคนครับที่10หมุนแรกกันก่อนนะครับ ทักทายกันนะ สวย จัดไป32 บาท คูณ6เข้ามาหน้าเขียวโอ้โห เริ่มสวยแล้วคูณ8ยังไม่ไหลนะ5หมุนสุดท้ายยังไง5หมุนสุดท้ายยังไง ได้อยู่40ไหลไหมคูณ10 4โอ้โหวายเข้ามาโอ้โหเต็มเพลงเลย663 บาทคูณ14เข้าไหม ได้อยู่7 บาท มาดูเงินรางวัลเรากันเลยนะครับโอ้โห โอ้โห ไหลไปจัดไปนะคะทุกท่าน สุดๆ จัดไปที่เงินรางวัล super mega ที่725 บาทกันเลยนะคะทุกท่านจ๋า อ่าฮะ มาดูเงินรางวัลรวมเรากันก่อนนะคะทุกคน จัดไปที่817 บาทนะคะทุกคน อ่าฮะ10ยังไงอะ มา คูณ2นาเจนาเจขอดิ ถูก18 บาทอ่ะ ก็ถือว่าเรื่อยๆอยู่ ก็โอ้ย พันลั่นแตกมาแล้วนะ อ้าวพันหายแล้วพันหายแล้วทุกคน นะ10 AK เอาหูย ยังไงอ่ะ มาขอเบ็ด10 บาทเลย ขอเบ็ด10 บาทเลย มาเอมาเขียว เขียวลง ลงมาก่อน คุณสีไอ้เขียวลงดิ ขอเขียวหน่อย3 3 2ถูก ถูก เต็มเต็มโอ้โหพันล้านมาเลยนะ ทุกคนพันล้านมาเลยอ่ะ คุณ9จัดไปที่243มาดอกนี้ ถูกต้องเลยคุณ11เข้าไหมยางนะโอ้โหเงินรางวัลเงินตูชื่นใจ ชื่นใจกันเลยทีเดียวนะทุกคนค่ะ สุดๆ จัดไปที่เงินรางวัล super mega นะคะทุกคนที่ 2,457 บาท 50 สตางค์กันนะคะทุกคนนะ อ่าฮะ10มา เขียวลงไหมยังนะ ยังเป็นเขียวแถวแรกอยู่ โอ้โห คุณสี่จัดไปเลย ออกมาเลย110คูณ6โอ้ย1,968ลั่นมาฮะ ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องเลยนะ จัดไปที่เงินรางวัล super mega ที่ 2,112 บาท 50 สตางค์นะคะทุกคนจ๋า ฟรีเกมฟรีเกมออกไหม ฟรีเกมออกไหมอะยัง อะยังอยู่ มา มา มาอ่ะฮะมา สวยเลย เริ่มกันเลยนะคะทุกคนจ๋า เริ่มกันเลยนะคะทุกคนจ๋า สวย คุณสี่ มาฟาร์มมา โอเคเข้ามา คุณ10จัดมาดิ จัดมาดิ จัดมาดิ เริ่มไหลมาแล้ว สวย คูณ16มาดูเงินรางวัลเราลั่นมากันก่อนนะคะทุกคนจ๋าเงินรางวัลเราลั่นมาอีกแล้วนะโอ้โห แตกแตนสุดๆจัดไปที่เงินรางวัลเมกาที่374 บาทนะคะทุกคน เอาฟรีเกมจะเล่นอีกแล้วเหรอ ฮะ อย่างนี้ก็มีเหรอ ฟรีเกมโหดเวอร์ ฟรีเกมโหดเวอร์ จัดไป จัดไปจัดไป มาเอามาเริ่มเลย12หมุน ของฟรีนี่ชอบชอบทุกคน มา สวย คูณ22จัดไป แว่นมาสวยๆเลยนะ จัดไปที่เงินรางวัล super mega ที่642บาทกันนะครับ7วันสุดท้ายมาเริ่มกันเลยนะ สวย สวย คูณ30เลย โอ้โหคุณหนักมากทุกคน คุณโหดมากทุกคน คนโตลั่นมาจะไป506บาท สองหมื่นสุดท้ายมาเอาสองหมื่นสุดท้าย อย่าว่านะ อย่าว่านะ โอเค ลุ้นมาอีกดีถ้าแน่จริงก็มาอีกดี มาอีกดีโอ้โหย มาดูเงินรางวัลรวมกันก่อนนะคะทุกคนครับ ต่อไปที่เงินรางวัล 1,911 บาทนะคะทุกคนครับ อ่ะ โอเคเป็นไงกันบ้างครับทุกคนครับวันนี้เราก็แตกมาโคตรสนุกโคตรมันไปเลยนะครับทุกคนครับวันนี้เราก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับวันนี้เราก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย